อะไร เล่าเลย
ได้ เรื่องอะไรดีวะ
อ้าว
อะไรมันเป็นเรื่องราวนะอาม
เรื่องของประเทศลาวอ่ะ
เมื่อ2,000 ล้านปีก่อน
อืม
ไอ้โต้งเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อส่วนไอ้จิ๋วเป็นไดโนเสาร์กินพืช แต่ไอ้โต้งกับไอ้จิ๋วเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนต่างสายพันธุ์กันแต่ตระกูลของไอ้โต้งกับไอ้จิ๋วไม่ถูกกันเพราะเป็นไดโนเสาร์กินพืชกับกินเนื้อ วันหนึ่งแม่ของไอ้โต้งแนะนำเมียให้กับไอ้โต้งแต่ไอ้โต้งไม่อยากได้ไอ้โต้งอยากได้ไอ้จิ๋ว
ฮะ
ฮะ
ไม่เป็นไรปกติ
ใช่โคตรปกติเลยด้วย
หน่อยมันปกติในปัจจุบันแต่มันไม่ปกติในอดีตนะ
ไม่ทำไมมันปกติในอดีตตรงไหน ไอ้โต้งก็เลยออกจากบ้านมาอยู่กับไอ้จิ๋ว จนกระทั่งแม่ของไอ้โต้งได้ส่งคนมาเพื่อมาเอาตัวไอ้จิ๋วคืนกลับบ้านแต่ไอ้จิ๋วไม่ยอมไม่ใช่ไอ้โต้งแต่ไอ้โต้งไม่ยอมไอ้โต้งก็เลยพาไอ้จิ๋วหนีออกไป แล้วก็ลงทะเลคิดว่าจะไปกองใหม่และไอ้สองตัวนั้นก็โดนโมซาซอรัสกินตายจบ
เอาแค่นี้ใช่ไหม
ใช่แค่นั้นแหละ
โอเค
มึงอ่านไว้อีกแล้วใช่ไหม
เปล่า
แล้วarm 5938